ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำธรรมะ ข้อคิดคติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์ กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้มีปัญญา ให้เป็นคนดี พ้นทุกข์ มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นกุศลอันสูงสุด เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง เพจมัจฉาเสียงธรรมก็เคยได้ยินได้รับฟังจากครูบาอาจารย์ที่เล่าสืบต่อกันมาไม่รู้จบสิ้น ดังตัวอย่างเช่น การย่นระยะทาง การหายตัว ตาทิพย์ เสกกิ่งไม้กลายเป็นสัตว์ และสมัยก่อนทหารมาขอของดี ท่านหักก้านธูปให้คนละหน่วย ก็ยิงไม่ออกแล้ว ใครถวายอะไร ท่านโยนเข้ากองไฟหมด พระอาจารย์บุญช่วยเมตตาให้พระคาถาเชิญญาณบารมีหลวงปู่สวง และอนุญาตให้เผยแพร่ได้ พระคาถานี้ท่านเล่าว่าต้องขึ้นไปบนเขากุเลน จากนั้นพระอาจารย์จันตึบจึงบอกคาถาให้ ซึ่งพระคาถาอัญเชิญญาณบารมีหลวงปู่สวงนี้ มีไว้เพื่อป้องกันภัย ทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งพระคาถาที่ทางเพจมัจฉาเสียงธรรมจะนำเสนอมีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง ท่องนะโมสามจบ สอง อิลิเมียอองสรวง สัมปันโน อิติปิโส ดะโมพุทเทียเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริกิเป สาม ให้มันภาวนาคาถา อะกรึงกะ คำนี้กันภัยได้ ท่องประจำให้เกิดญาณหยั่งรู้ว่าภัยจะมาเมื่อไหร่ หลงหลีกป้องกันได้ทุกประการ สี่ ท่องภาวนาคำว่า บายตึกเจีย ทำให้ร่มเย็นเป็นสุข มีเงินมีทองไม่ขาด หลวงพ่อบุญช่วยท่านเล่าว่าทั้งสี่ท่านคือหลวงปู่สวง หรือลูกตาเบาะ หลวงปู่เสดิง หรือดาบทจันตึบ หลวงปู่รชรัตน์ หลวงปู่พระองค์พลึง เป็นผู้สำเร็จธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ เป็นผู้เหนือโลก แต่บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ โปรดผู้หวังดีต่อพระศาสนา ท่านจะอยู่จะตายสุดท้ายแต่ท่านและทุกท่านจะสำเร็จวิชาตายคืนคือตายแล้วทิ้งร่างก็ได้ประกอบร่างใหม่เอาหรือเอาดวงจิตไปไว้ที่ร่างไหนๆก็ตามสะดวกศาสตร์นี้คือสุดยอดของวิญญาณศาสตร์ที่แต่โบราณผู้สำเร็จมีน้อยดังนั้นการท่องคาถาการปลุกเสกทุกอย่างหลวงพ่อบุญช่วยท่านจะเชิญท่านผู้สำเร็จทั้งสี่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกหรือทำพิธีต่างๆให้ของที่ทำมาจึงขลังพิสูจน์ได้จริงใช้ได้ผลจริงขอเพียงแค่มีศรัทธาเท่านั้น มีพระคณาจารย์บางท่านที่เที่ยวศึกษาจากพระธุดงค์แถบชายแดนเขมรเล่าว่าลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงรุ่นเก่าๆที่สำเร็จวิชาอายุวัฒนะนี้ก็มีอายุหลายร้อยปีเช่นเดียวกับท่าน ท่านเหล่านี้จะอยู่ตามตะเข็บชายแดนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร บางท่านเคยมรณภาพไปแล้วชาปนกิจศพไปแล้วมีกระดูกวางไว้บูชาในโกศแล้วด้วยซ้ำแต่พอไม่นานก็ออกมาจากป่ามาโปรดคนอีกพระท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงท่านหนึ่งบอกว่าต้องเผาหรือต้องตายครบแปดครั้งจึงจะตายจริงครั้งหนึ่งจะมีอายุได้ประมาณสามร้อยปีบางท่านตายแล้วครั้งหนึ่งบางท่านเคยตายมาแล้วสามครั้งและมีการยืนยันว่าสำหรับหลวงปู่สวงท่านแล้วยังไม่มีใครเคยเห็นท่านมรณภาพลงเลยครั้งนี้อาจเป็นครั้งแรก ชีวิตเหล่านี้จะไม่เรียกว่าตายจริงแต่เป็นเสมือนการลอกคราบของงูหรือจักจั่นซึ่งทิ้งสังขารเก่าไว้เหมือนซากแต่กลับมีร่างกายใหม่ขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวของท่านฟังแล้วเข้าใจยากแต่ง่ายที่สุดที่เข้าใจได้คือท่านไม่ได้อยู่อย่างเราไม่ได้อยู่ด้วยเงื่อนไขอย่างที่เราเราท่านท่านอยู่ท่านคือสิ่งที่เหนือความเข้าใจของปุถุชนคนธรรมดาไปแล้ววันเวลาที่ท่านอยู่หรือท่านไปไม่มีความจริงสำหรับเราและท่านด้วยว่าท่านอยู่เหนือสมมุตินั่นเองดังนั้นการที่ท่านจะมีกี่กายมีอายุยืนนานเท่าใดจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้สุดวิสัยแห่งการหยั่งรู้ของเราผู้เป็นปุถุชนและทราบแต่ว่าตลอดเวลาที่ท่านอยู่นั้นท่านไม่สะสมท่านไม่มีวัดอยู่มีอะไรท่านก็แจกหมดหรือไม่ก็เผาทำลายทิ้งซะเป็นแบบอย่างพระผู้ละโลกโดยแท้และถือว่าเป็นตำนานแห่งโลกอุดรที่ปรากฏเป็นรูปธรรมในปัจจุบัน ผลบุญจะส่งผลให้พบพานคนดีๆแต่ผลกรรมจะทำให้ต้องเจอคนร้ายๆเมื่อบุญให้ผลเราจะพบคนดีคนจริงใจคนที่มีความมั่นคงเข้ามาทำให้มีความสุขมากขึ้นในชีวิตเมื่อกรรมให้ผลเราจะพบคนไม่ดีไม่จริงจังไม่จริงใจไม่ให้เกียรติไม่ซื่อสัตย์ไม่ชัดเจนไม่มั่นคงเข้ามาทำให้มีความทุกข์มากขึ้นในชีวิตถ้านิสัยของเราดีขึ้นในวันที่พบคนดีจึงเรียกว่าพบคนดีในเวลาที่เหมาะเหมาะในที่นี้คือมีความพร้อมที่จะรักษาความรักถ้านิสัยของเรายังไม่ดีขึ้นในวันที่พบคนดีแบบนี้แนวโน้มคือนิสัยเสียๆของเราจะเป็นตัวที่ทำให้คนดีๆออกไปจากชีวิตของเราตราบใดที่ไม่คิดแก้ไขนิสัยร้ายๆของตัวเองให้ดีขึ้นแนวโน้มคือชีวิตเราก็จะดึงดูดคนที่แย่ๆดึงดูดคนแบบเดิมๆที่ห่วยๆเข้ามาเหมือนเดิมถ้านิสัยของเราดีขึ้นในขณะที่ยังต้องอยู่กับคนไม่ดีความดีหรือกรรมดีของเราตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะรับประกันได้ว่าจะสามารถเปลี่ยนใครให้ดีขึ้นได้แต่ความดีนั้นจะทำหน้าที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในวันหน้าแทนและมักจะเป็นในเวลาที่เหมาะด้วยการเจอคนดีแต่รักษาคนดีไม่เป็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่รู้จักการต่อบุญใหม่ร่วมกันแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะหวงนิสัยเสียๆของตนเองมากกว่าคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตนั่นแหละ การเจอคนร้ายๆแต่ยังยอมทนทุกข์อยู่ตรงนี้คือการใช้กรรมในรูปแบบหนึ่งเมื่อไหร่ที่ทุกข์พอแล้วทนพอแล้วไม่อยากเห็นตัวเองทนทุกข์ซ้ำซากต่อไปคิดเดินออกมาได้เมื่อไหร่จึงเรียกว่าหมดกรรมเมื่อนั้นถ้าเราเป็นคนดีเวลาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดีเวลาจะพัดพาสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตของเรานั่นเองน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้การให้ธรรมะเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ